สวัสดีค่ะพบกับสเก็ตข่าวค่ะมาถึงสเก็ตข่าวต่อมานะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดพัทลุงที่มีแต่ไผ่ไผ่แล้วก็ไผ่ค่ะ ที่นี่ค่ะสวนไผ่ขวัญใจที่อำเภอควนขนุนนะคะเปิดตัวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกำลังเป็นที่นิยมเพราะว่ามีไผ่มากมายหลายชนิดแล้วก็มีความร่มรื่นเน้นในความเป็นธรรมชาติอากาศนี่เย็นสบายนอกจากนั้นนะคะก็มีร้านค้าที่เน้นขายสินค้าพื้นบ้านอาหารก็เป็นอาหารท้องถิ่นซื้อมานั่งกินใต้ร่มไผ่หรือว่าจะนั่งที่โต๊ะไม้ไผ่แคร่ไม้ไผ่ได้เลยนะคะมองไปทางไหนดูสิคะมีแต่ต้นไผ่แม้แต่เครื่องดนตรียังทำจากต้นไผ่เลยค่ะอ้าวน้องๆกลุ่มนี้ค่ะมาเล่นดนตรีหารายได้พิเศษคุณลุงคุณป้าใจดีมอบเงินเป็นกำลังใจด้วยค่ะ มามุมนี้ค่ะโชว์การรำโนราโปรดสังเกตมีโนราจิ๋วมาขอโชว์ด้วยนะคะแต่พอช่างภาพสเก็ตข่าวก็ไปถ่ายใกล้ๆดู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 วิ่งหนีไปแอบอยู่หลังคุณแม่เลยค่ะ
Wow.
โถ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 สงสัยหนูจะกลัวช่างภาพสเก็ตข่าวของเราใช่ไหมคะแล้วพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวสวัสดีค่ะ